แซน วิศาพัชโพสต์กล่าวไว้แบบนี้ หลังมีข่าวฟ้องจินสามีของหนิงปณิตา จากกรณีที่แซน วิศาพัชได้มีการฟ้องสองคนดังหลังวิจารณ์แรงที่ก่อนหน้านี้ทางด้านจิน จรินทร์ ธรรมวัฒนะ สามีของหนิงปณิตาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของหนิงด้วยว่าเฮี้ยตัวจริงมานั่งรถตู้สบายใจจัง ส่วนเฮี้ยตัวปลอมก็ไปเดินเล่นแถวบึง แถวสวนสาธารณะแทน หรืออาจจะเป็นที่มาของตัวเงินตัวทอง สองคนพอดีเอาไปคนละชื่อ ต่อมาทราบกันว่าจินสามีของหนิงปณิตาถูกฟ้องไปด้วย จนกระทั่งล่าสุด แซน วิศาพัชเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง โดยการโพสต์ภาพข่าวที่นำเสนอว่าตนจะฟ้องจิน พร้อมแคปชั่นว่าแซนอโหสิกรรมให้ไม่ได้ แปลว่าคุณจะไม่ต้องได้รับโทษตามกฎหมาย ใช้คำพูดแบบนี้แรงเกินไป แซนเคยทำอะไรให้หรอคะเรื่องที่เกิดขึ้นคุณทราบข้อเท็จจริงหรือเปล่า ถึงกล้าต่อว่ากันขนาดนี้ สิ่งที่คุณและภรรยาคุณได้กระทำต่อแซน โดยการโพสต์รูปเพื่อให้คนอื่นมาต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง แซนคิดว่าไม่ใช่สิ่งที่ควรกระทำต่อเพื่อนมนุษย์ค่ะ ทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม